เฮ้ยทำไร ทำไรเนี่ย บอกแล้วบอกแล้ว เช็ครถครับ เช็คแต่เช้าครับวันนี้ ลงตั้งแต่ตีห้าเลย <laughs> งานเร่ง งานเร่งครับได้ข่าวว่าฝนจะมา
โซล่าเนาะ โยมคง
เทดูก่อน
หายไปไหนเนี่ย
เติมเลย
หมดเลยบ่
ขึ้นแรงอยู่
ห้องห้อง
เดี๋ยว เดี๋ยวไปเบิ่งให้
ผมผมจะได้ไป เพราะว่ามัน เหลือจากล่างใช่ไหม
ที่ล่าง ทางโน้นนะ
ขึ้นจาก
เหลืออยู่ ถ้าขึ้นจากที่ล่าง ตอนเช้ามาน่าจะครึ่งหนึ่ง เทเลย เติมไฮดรอลิกไฮดรอลิก หมดเลย
ครับแกลลอนนะ
อืม
เฮ้ย ท่านใหญ่ว่าไม่ค่อยรั่วนะทำไมไม่
มันรั่วเลยมันรั่วสองสายสายเก่า แต่ยังไม่ได้ถอดไป
ทำงานก่อน
วันที่สิบสี่ก่อน ค่อยถอด
ความตาย
สวัสดีครับ หลวงพ่อเปิดเพลงแล้ว อาตมาตื่นแล้ว
หลวงพ่อทำไมไม่เปิดเพลงไม่ดัง
หลวงพ่อไม่เปิดแดนนะ หลวงพ่อเปิดแดน อัตโยมคงมีความสุข หลวงพ่อเปิดแต่เรื่องเศร้าๆโยมก็เลยมีความทุกข์ <laughs> โน่ ลืมลืม ดึงดิดึงดูก่อนนะ
มันเครียด
อ๋อ เท่าเมื่อวานแหละ
ของไทยใส่จัง
ไม่ต้องเติมอีกเนาะ
สวัสดีค่ะ
รถแมคโครคันนู้นครับทำงานแต่เช้าเลย เดี๋ยวเจอผมบ้าง ทำยาวเลยผม <laughs> ไม่ชอดหรอก อุ้ย โอ้ หมอตื่นมาหุงข้าวแต่เช้าเลย ตีห้า โอ้ย ไทยสตาร์ทเจ็บวะ โอ้ ยังไม่ได้เช็คน้ำมันเครื่อง โอ้น้ำมันเครื่องงี้ เต็มอะ ไฮดรอลิกเช็คตรงไหนจากรถไถ อยู่ตรงนี้นะ ตรงนี้ใช่ไหม
ยง
ใช่ไหม
ไม่ใช่นี้นี้
ไหน ดึงดูดิเหลือไหม
นั่นเติมดิพี่
เออ มีไหม มีอยู่ครับพี่น้อง พร้อมแลน
ผมพูด
<laughs> อุ่นเครื่องก่อนครับทำงานแล้ว คนพร้อม พร้อมมอดคนเดียวนะครับ <laughs> นอกนั้นยังไม่ตื่นเลย ฮะ
แต่เราไม่เคยพร้อมเราไม่ได้เป่าเลย
<laughs> ไหน กล้องพี่เปลี่ยนแล้ว
มดตั้งแต่มันมัน
อ๋อมอนะ โอ้สองวันเป่าก็ได้หรอก มันไม่ได้ฝุ่น
เหยียบมันเหยียบไม่สนุกพี่
ฮะ
มันเหยียบไม่สนุก
เหยียบให้มิดไม้อะเนาะ
อยากสนุกอันนี้เลยมด ถอดกรองเลยดูดสดเลย
เออนั่นแหละขึ้นปื๊ดขึ้นปื๊ดแน่นอน
กี่วันล่ะ
วันเดียวเลย
เออรถฉันทำไมมันเออเร่ขนาดนี้
รถพร้อมคนพร้อม คันเดียวครับ <laughs> ทงตื่นแล้ว นี่นะครับ แก๊สที่จากว่า เหลือน้อยๆยังหุงข้าวได้สุกเลย มันเหลือเยอะนะนี่แค่นี้ ได้อาทิตย์หนึ่ง <coughs> เนี่ยแก๊สเนี่ย
ได้อาทิตย์นึง
อืม อย่าบอกนะว่าหมด
มันเละๆแล้ว ดู
รู้สึกว่าอ่อนแอ
ไปสัมพันธ์
นอนอิ่มเลยเนาะ
ไม่ละเฮิม
วันนี้พากันตื่นตั้งแต่ตีห้า
อืมตีสี่
ฮะ นี่นะ
เดินเข้าห้องน้ำ
<laughs> โอ้โห
นาฬิกาปลุกชั้นดี
จานเอา
แมงค้างเราจะอยู่ตึงซื้อ
ใส่อันนี้หน่อย ให้มันลื่น
ว่าลื่นว่าไหนเอ๊ะ ใช่มันให้มันเป็นสนิม
นุ่ม
ใส่เลยไม่เป็นไรหรอก
นุ่ม
มันก็ลายเหมือนเดิมเลย
เครื่องเครื่องยนต์ทำงานดี
สนิม
เครื่องยนต์กินน้ำแข็ง
ผมแบบเผ็ด สุกเลย โอ้ยยังสุกไม่ได้บางข้างเลย
โอ้ ครั้งเดียวติด พัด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  ช่วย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  ช่วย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  ความเชื่อรถ ต้องเร่งงานหน่อยครับ ได้ข่าวว่าฝนจะมา เดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาวครับ อู้หนาวมากเลย แอร์ ยังไม่ได้ล้างกระจกหน้ารถเลยเดี๋ยวสายๆนะครับ ข้าวเสร็จเรียบร้อย โอ้รถอะไรซาเล้งซามเล้ง เดินเดินเดิน <laughs> ลูกเชี่ยวมาขาว วิ่งดินวิ่งดินเร็วเร็ว <laughs> ขัดขวางความสุขของ น้องนนท์เลย <laughs> ทำงานในเช้าครับวันนี้ หกโมงเลยนะครับนี่ ทำงานหกโมง เปิดน้ำก่อนครับให้น้ำมันไหลไปข้างล่าง ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับ ขอบคุณมากครับสำหรับคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ